ตอนนี้ก็มาถึงเรือกระด้งแล้วนะคะเป็นอีก หมุดหมายหนึ่งที่หลายๆคนอยากมานะคะ อยากมาด้วยรู้ตัวว่า เออมาถึงทั้งทีก็ลองมาทำอะไรที่เขาพาทำกัน feel นักท่องเที่ยวเราคิดอะไรเยอะนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูกันข้างในค่ะ เรือเข้ามาต่อแถวแล้วก็ออกไปชินจังหน้าใคร ชินจังไปกับใคร ชินจังกับหน้าใคร
กล้องยังมีคู่ไหมถ้างั้นจะนั่งกับเออโอเคนั่งเดี๋ยวนั่งกับ Biggy ก็ได้ปะ ไอ้บอสนั่งกับไอ้กล้องเด้อ เดี๋ยวนั่งกับไอ้กล้องก็ได้เดี๋ยวขอไปนั่งกับ Biggy
แล้วเราก็ออกมานะคะไอ้จังก็จะโยกไว้แต่ไม่ใช่ชินจัง เออเออ เรือเรือรอขึ้น บนเรือก็จะมี หมวกให้ใส่นะก็ใส่น่ารักแบ๊วๆนะคะ
หมวกอะไรเขาเรียกว่าหมวกอะไร
หมวก ไม่รู้อ่ะหมวกเวียดนามหมวก something ฮุยเล่ฮุย ก็น่ารักดีนะคะ เบิร์ดจำเบิร์ดเอออ่ะ ก็เพลงนี้ รับอาชีพไม่แล้ว
ไม่หมุนไม่หมุน
Hello, welcome. You're so handsome. Hello. I love you. I love you from Thailand. โปรดไปเที่ยวที่เมืองของฉัน Thailand นี่เราก็จะเข้าไปตามสวน ต้นจากต้นจากต้นจากเนาะโอ้โห ก็ชม ความงามธรรมธรรมชาตินะฮะ ก็คือการออกรอบแต่ละรอบก็คือใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีนะคะ ไปแล้วก็กลับนะคะจะไปที่ไหนยังไม่รู้ตอนนี้ยังไม่รู้เดี๋ยวพาไปดูว่าจะไปตรงไหนน่าจะเป็นจุดไฮไลท์ของเขาหรือว่าจุดที่แบบว่า เอ่อ เล่นเล่นแพเล่นเล่นเรือที่แบบเด้งๆได้นะคะ เอ่อแต่ว่าสิ่งที่พี่เห็นก็คือความอึดของ ของคนพายแล้วเขาพายไปกลับแล้วก็รับคนออกมาเลยเนี่ยค่อนข้างที่แบบว่าต่อเนื่องแล้วคือเขาจะบอกแขนมัน แขนต้องสตรองกล้ามเนื้อต้องแข็งแรงขนาดไหนอะคะ เอาจริงๆบิ๊ก
เอาผู้หญิงเหรอมี่
บิ๊กชอบผู้ชายอินเดียแล้วผู้หญิงก็มีด้วยใช่
แข็งแรงมากอ่ะ
ผู้หญิงแข็งแรง
บ้านเดี๋ยวใกล้ๆ
เออ ก็อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วนะคะตอนนี้ อ่ะ เออ ต้องมีการรวมพลังเล่หุย
ชินเจ้า
ซิมสาวสวัสดีค่ะ ไทยแลนด์ค่ะไทยแลนด์ค่ะ ไทยแลนด์ แม่แม่น้ำเริ่มกว้างขึ้น
ไทยแลนด์
เนี่ยเรามาถึงจุดที่ต้องแบบ หมุนโชว์หมุนโชว์แล้วหมุนโชว์แล้วนะคะ อ่าหมุนโชว์ โว้ เอ๊ะเขาจะเขาจะมีการเชียร์นี้แล้วน่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักมากว้าว แพเทคค่ะอันนี้หาวนอนแล้วค่ะอันนี้เศร้าซึมเศร้าซึม อ่ะถึงคิวเราแล้วค่ะ เออเพลงไทยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย โอ้ย เออเออ
เอาไปโซ่เดือแข
อันนั้นจะโชว์ต่อไปเป็นโชว์ตึกแห่นะคะ
อ๋อนี่คือชุดชนเผ่าคนอันนี้คือชุดแบบ
เอ่ออันนี้ชุดพื้นเมืองใช่ไหมคะ
เมือง
อ่าใช่ไหมครับป๋าใช่ค่ะ
คนไทยคนไทย
คนไทย
เออ คนไทยเหรอครับ เอาเราฟังเขารู้เรื่อง เออมาเออมาบอกมาบอก
อ่าแล้วเวลาโชว์ตึกแห่ค่ะ
คนไทย
คนไทยเหรอ
เออคนไทยคนไทย เดี๋ยวเพิ่งไปนะรอดูแกตึกแกก่อน
โอ้
โอเค
ยังไงต่อได้ปลาไหมอ่ะคิดว่าปลาน่าจะไม่มาแถวนี้นะเพราะว่า
ไม่มาหรอมันตื่นคน
คือมันตื่นคนตกเสร็จก็คือเดี๋ยวดูว่าแกได้ปลาไหมนะ
แล้วคันว่านว่าแตกนี่สิเดี๋ยวบัดนี้
ก็ตะวันละวานเก่งเลยแต่ว่าเขาเป็นอะไรปลาเพราะตัวน่ะ
มันว่านได้ขนาดนี้ตัวมันว่านเก่งเกิน
มันน้อยป่าดอกมันหนีไปละฉันว่า
แมนมันตื่นเนาะ
น้องน่ารักมากเออ พอตอนนี้ก็กำลังจะเข้าท่าเทียบท่าแล้วนะคะเขาก็จะมีพลังลุกขึ้นมาแล้วพี่เขาก็จะแบบ เหมือนกับ ลุกขึ้นกันทุกคนเรียกพลังเรียกพลังรอบต่อไป
เมื่อเมื่อแบบเรียกแขกรอบต่อไป เรียกแขกรอบต่อไปพอ
เออตั้งนานที่เมื่อกี้เหมือนรอบซ้อมเมื่อย บอชำนาญ
มาเที่ยวหน้าเนี่ยหมุนตัวเลยตัวเลยกลางน้ำ
เราก็มาเอารูปนะคะเพราะว่าเป็นที่ระลึกของเรา เขาก็จะมีรูป
เขาบอกเอาเข้าโทรศัพท์ได้
แสนดอง
โอเค
ตอนนี้ก็อยู่ที่ฮอยอันนะคะ เป็นเมืองมรดกโลกนะคะ เมืองนี้ความ unique ของเขาก็คือเขาจะเป็น สี บ้านที่เป็นสีเหลืองมัสตาร์ดค่ะ เดี๋ยวจริงๆแล้ววันนี้พี่เอาเตรียมชุดมาเปลี่ยนนะ เดี๋ยว
อุ้ยเดี๋ยวโทษ
เดี๋ยวต้องไปหาชุด สีแดงๆมาใส่เพื่อให้มันถ่ายภาพแล้วดูตัดกับ สีเหลืองมัสตาร์ดค่ะ คนเยอะมากค่ะ ก็กรุ๊ปทัวร์เยอะมากนะฮะ
ไม่หนักครับผม
feel อะไรคะเนี่ย feel อะไรอาร์ต
แฟนผม
อาร์ตเราไปหาซื้อเช่าชุดปะ
เข้าสุดเอาไปไปพี่ไปไป
พี่แกนอยากขับละสิ
โอ้ sorry
ก็ไม่สนใจเขา เท่านั้นนะ ว่าอุ้ยจักรยานเช่า แต่จักรยานมาขี่จ้า เจ็ดสิบบาทร้อยเจ็ดสิบดองเจ็ดแสนเจ็ดแสน แนะนำเลยนะคะว่าเราควรที่จะแบบ
ตัวน้องเป็นตา
อุ้ยมีชุดชนเผ่าด้วยคือเวียดนามเนี่ยเขาจะมีอ่าอุ้ยผู้ชายหล่อจังบอกเวนนั่งเยอะ
เราไปดูไหมพี่พี่วิกกี้
เราขับไปก่อนเราขับไปก่อนกิ๊กกี้เขาดิกิ๊กกี้เขาดิได้ไหม
โอเคแล้ว ไอ้
น่ารักจังอุ้ยปักกี้ไปดิ จักรยาน
ฟิน
อาร์ตพี่หนักให้พี่ขับไหม
ฮะ
ให้พี่ขับไหมเอ้แต่พี่อยากถืออันนี้
เออได้อยู่พี่
เดี๋ยว ไอ้กาแฟที่เราไปจะชื่ออะไรนะ
อ่าอะไรอะไรนะฟิลอะไร
ฟูลิสอะไรสักอย่างเดี๋ยว
ฟิล
อุ้ยร้านกาแฟแต่ว่าเอาก่อนที่เราทำแล้วก็ทำแต่พี่ว่าเราควรเปลี่ยนชุดสวยๆก่อน
ใช่เราเอาได้
ได้ไหมเราควรเปลี่ยนชุดก่อนเนาะ
เราหาร้านชุดสักหนึ่งร้านนะพี่
ใช่ใช่ใช่พี่ว่าตรงนี้น่าจะราคาพอๆกันไหม มีร้านเช่าชุดไหมหรือว่า
อ๋อน่าจะมีร้านเช่าชุดใช่ไหม
มีร้านเช่าชุด เดี๋ยวถามพี่อันนี้ บิดกินกินใส่พวกนี้สิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมากันนี่
เฮ้ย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 
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
มันมาต่ำทางอายได้หนองเนี่ย
ไปเศร้าไหมเจ็ดเจ็ดแสนเจ็ดแสน
ไอต่ำดิ
เจ็ดหมื่น ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น นี่คือเมืองท่องเที่ยวนะฮะ อุ้ยแล้วนี้สวยมากคือมันมันมันมีเสน่ห์มันเรียบง่ายไม่มีเสียงพลุกพล่าน คือด้วยความเป็นเมืองมรดกโลกอะค่ะเขาก็จะมีกฎกฎควบคุมของยูเนสโกที่ออกมาให้ ทุกอย่างเรียบง่ายนะคะ
กลิ้งกลิ้ง
เช่าค่ะ เจ็ดเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
เจ็ดหมื่นดอง เจ็ดหมื่น
อะไร
พี่แอนนี่ ที่ไหนเขาเช่าชุด ฮะ เอาเขาอาจเขาเขาทำ research มาแล้วจ้า
โอ้ยยางสิแตก
นี่เขาทะลุมาฮอยอันเราก็ต้องใส่ชุด อาวสายสีแดง ถึงแม้ว่าข้างล่างจะไม่ได้เปลี่ยนชุดก็ตามไป
เออ
เดี๋ยวเราไป ตะลุยฮอยอันกันค่ะไปต่อกัน
let's go
อ่า และเราก็ได้ชุดเวียดนามกันแล้วนะคะบิกกี้และคุณอาร์ตนะคะ
เรียบร้อยแล้วครับผม
แล้วก็น้องฟุกก็จะร่วมเดินทางกับเราค่ะ เพราะว่าเราเป็น เซต
เซ็ต
เซตอะไรคะเซตแฟชั่น
เซ็ต เซ็ตแฟชั่นครับผม โอเค ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปไปเราไปหาเราไปหา
ไป
ตังอะไรพี่พิกกี้ไม่เคยเห็น
เหรียญเวียดนาม
เหรียญเวียดนามเหรอครับ
อืม
เดี๋ยวเราไปหา
เหรียญกี่กี่ดองอะ
มันเป็นเหรียญโอ้ยไม่เคยเจอเลยแล้วเหรียญหายากปะเนี่ย
เหรียญยี่สิบรูปี เหรียญอะไรไม่รู้ของเขา
เดี๋ยวเราไปหามุมถ่ายไอ้ถ่ายถ่ายที่แบบเราถ่ายแบบมุมอะไรมา
โอเคเราก็
ค่ะตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ ที่คนนิยมมานะฮะก็สังเกตดูก็จะมีแต่ชาวไทยนะครับ เพราะว่าน่าจะไป feed ของคนไทยที่มาร้านนี้นะครับ เพราะว่า บนดาดฟ้านะฮะก็จะเป็นจุดที่สามารถชมวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศาของเมืองฮอยอันนะคะ เดี๋ยววิกจะพาขึ้นไปดูค่ะ และนี่นายแบบเราหล่อมากเลย ดูได้ทุกมุม เออหล่อเกินที่ เขาก็ต้องให้ซื้อหนึ่งอันถึงจะได้ขึ้นไปข้างบนนะคะ
No coffee. Uh, soup cocoa, matcha, choco pistachio, successor with red face. Choco pistachio, one, and for me.
นะคะด้านหน้าก็จะพาขึ้นมาด้านบน ความพิเศษของที่นี่ก็คือ
พูดมาเออเออ
อุ้ยก็สวยนะแกชั้นนี้ ก็ต้องเดินขึ้นสักนิดนึงนะฮะ เราก็ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเห็น โอ้
โทรเลยปะ โน้ตมีคำถามอะไรบ้างไหนโน้ตว่ามาสิ
อืม ผู้รอเขาแต่อย่างเขาก็รอเนาะขอยจะกระจักสีบาทั้งไหนพี่น้องเอ้ย
หนึ่ง หนึ่ง
ดูสิมุมกว้างนี่สวยเนาะ
แพ้มาแล้ว แอคใส่กล้องนะ
น้องฟุกเป็นช่างภาพของเราวันนี้นะคะ ก็มีบรรยากาศด้านบนก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ดาดฟ้าเล็กๆ ตรงนี้นะคะ รับและจำนวนจำกัดนะฮะ
ต่ำ
น่ารักมาก
เอี้ยอะไรไปต่ำโคกเขาสิ ต่ำโคกเขาบอก
เออคำพวกเขาเสียบมือซ้ำเอาถ่ายถ่ายรูปไปหน่อย และนี่คือสมาชิกเราเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ไหนไปดูค่ะ
Let's go.
จะบอกว่ามันจะมีรถ รถอะไรเนี่ยเนี่ยรถอันเนี้ยคือบิ๊กจับขับจักรยานแล้วรถอันเนี้ยนะคะเนี่ยเนี่ย ไม่หลบนะคะ ชนจริงค่ะ เมื่อกี้พร้อมบวกนะคะพร้อมปะทะมากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ขับจักรยานก็จะต้องแบบ
นิดนึง
ระวังตัวเองนะคะ ต้องมีความชำนาญนิดนึงนะคะ
ขับยากมากคนก็เยอะ
คนเยอะมากที่ฮอยอันนะคะ เยอะมากๆแลกกี่รอบแล้วคะน้องอาร์ต
แรกสองรอบแล้วครับผม
Ok Ok
เจ็ดร้อยยี่สิบ
Nha.
เจ็ดร้อยยี่สิบ
Chuyện
สองพันสามพันไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนะ
Twenty small.
สามพัน
Cái này có nên đợi không?
no no no
No.
three
Ba,
ไอ
ba,
อ๋ออันนี้ก่อนสองพันนี้ก่อนเนาะ
ไอ
năm,
โอเค
โอเค
tám, chín, mười. Ok.
โอเค
Three.
เป็น three โอเค
three
Twenty cái này là small.
สองสี่หกแปดสิบ สอง
ไอติมผัดนะฮะ เอาอะไรเอ่ย
นะครับเอาโอเค wait a minute
เค็มขวนไถลาน
เกมกวนไทยแลนด์
เค็มขวนไถลาน
โอเค I take it kiwi
ทีวี
กีวี
สี่หมื่นดอง
ซีเมืองดอง
อ๋อ น่ารักมาก แล้วราคาที่เราซื้อแต่ละอย่างคือ
เป็นล้าน
เป็นล้านค่ะ
ซื้อเป็นล้าน
ซื้อไปยังค่าเป็นล้านให้ถาม ช่วยตอบ อ่า
คือแบบเป็นทะลุล้าน
อืม อุ้ยสวยอุ้ย you look beautiful.
เออ
Ah, thank you.
You so look beautiful.
You're also beautiful.
Where you are from?
Oh, I'm from China.
Wow, you're so beautiful. You look like an
You look like a superstar.
superstar in China.
Oh, thank you. So kind of you.
I like your dress in green too.
I have a dress too, red dress. Yeah, I like it.
Thank
Can
One flower.
you.
can I take a picture with with you with us?
Oh, but I can sure.
Wow. เจอสาวจีนนะคะ สวยมากค่ะ
Green tea, yeah.
She's beautiful ค่ะ Beautiful in China Chinese.
Yeah, I come from Shanghai.
เชียงไฮ้เชียงไฮ้ว้าว เชียงไฮ้เลิศมาก สวยมาก <laughs> ก็ฮอยอันนะคะ ต้องมีเวลามากๆอ่ะ ประมาณสักครึ่งวันแล้วก็พอไปถึงเย็นเลยก็จะแบบเห็นบรรยากาศตั้งแต่ตอนกลางวันไปจนถึงช่วงกลางคืน ซึ่งก็จะเป็น feel แบบ ล่องเรือแม่น้ำ ด้วยความที่พี่มามากับทัวร์ค่ะ ก็จะแบบทำให้ไม่ได้พาไปดูเยอะ แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าได้กลิ่นอายสไตล์ Biggy Carey นะคะ ก็ เดี๋ยวไปพรุ่งนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้จะไปกินอาหารซีฟู้ดกันค่ะที่ริมทะเล เจอกันที่ ดานังค่ะ
อ๋อ กินที่นี่ก็เลยสิปะ
มื้อเย็นวันนี้นะคะ
ไม่ไม่งั้นมันจะไม่ไม่กล้าพูดแล้วก็ไม่กล้าเล่นด้วย
หม้ออะไรเอ่ย
อันนี้